C' สไตล์สวัสดีครับ สวัสดีคนที่น่ารักนะครับและสวัสดีพ่อยกแม่ยกทุกท่านอีกเช่นเคยแล้วกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาพบกับคลิปย่อยเป็นคลิปพิเศษแล้วกันนะ ก็ไม่ได้เจอกันนะครับ ก็เลยเอาคลิปมาฝากแทน เพราะว่าเอออย่างที่บอกนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดใครได้ดูกันก็คือผมสุ่มแล้วมันยังไม่จบ อ่า มันขาดวัตถุดิบอยู่อีกเจ็ดชิ้น เราได้มาเจ็ดชิ้นนะครับ คลิปนี้ก็เลยจะมาปิดนะครับ ปิดกิจกรรมการสุ่มของอีเวนต์นี้ให้ได้รู้กันว่าผมปิดไปทั้งหมดกี่เพชรนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใน stream วันพรุ่งนี้นะครับ อ่า วันพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันศุกร์อ่ะครับพรุ่งนี้วันศุกร์เจอกันใน stream แล้วก็มีอีเวนต์ใหม่ด้วย ก็คลิปนี้เดี๋ยวมาชมกันดีกว่าครับว่าผมปิดจี้เนี่ยในอีเวนต์นี้ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลย ก่อนจะไปไหนก็ฝาก C' สไตล์ช็อปด้วยนะครับ รับจ้างปรับโค้ดนะครับห้าสิบโค้ดหกสิบ บาท ถ้าเป็นลูกค้าเก่ากันแล้วเนี่ยเหลือห้าสิบโค้ดห้าสิบ บาทนะครับ เป็นราคาสนับสนุนช่องนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าถึงตามจำนวนที่ตั้งเอาไว้นะครับในกำหนดนะฮะ ก็ประมาณ หกสิบ คนนะครับ ก็จะมีกิจกรรม Lucky Draw ด้วยนะครับ ให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะฮะ ปั๊มโค้ดได้อะไรบ้างนะครับ ในราคา หกสิบ บาทได้ไปเลยครับ พันห้าร้อย เพชร กับ สามพัน หินเพชรที่เอาไปแปรรูปแล้วออกมาเป็น หกร้อย เพชร เมื่อใช้ตัวหินเพชรเป็น สองพันหนึ่งร้อย เพชร แล้วก็ได้นี่ด้วยครับ แพ็กการ์ดตัวตัวตัวละครสุดฮิตด้วยนะครับ S บวกสุ่มมาตัวหนึ่งใครได้โชคดี หกสิบ บาทได้ สองพันหนึ่งร้อย เพชร หรือ ห้าสิบ บาทได้ สองพันหนึ่งร้อย เพชร สำหรับลูกค้าเก่าก็สามารถสนับสนุนช่องกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวปักคลิปไอ้ปักลิงก์ Facebook ไว้ข้างล่างนะครับในคอมเมนต์ อ่ะ มาดูการสุ่มกันดีกว่านะครับ ในนี้ผมปิดเอ้ยผมซื้อมาอีกทั้งหมดหกชุดนะครับหกชุดก็ประมาณ หกพัน เพชร ลบด้วย สามร้อย ก็คือ ห้าพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับ เรามาดูกันว่าอีกเจ็ดชิ้นของเราเนี่ยใช่ไหมใช่เจ็ดชิ้นไหม จะปิดหรือเปล่าในอีเวนต์นี้นะครับ ในคลิปนี้อ่าขาดอีกเจ็ดชิ้นนะครับ จะได้ตำนานแล้วไป ดูกันดีกว่าครับ ปึ๊บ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  เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะสุ่มด้วยความเร็วๆหน่อยหนึ่งนะครับ จะได้ไม่มีอาการแหลกนะครับ แล้วก็นี่ครับเปิดไปเลย อ๋อ จี้เต็ม <laughs> ยังไม่ได้เคลียร์อีกแล้วนะครับ อ่ะสองกล่องแล้วนะ สามกล่องแล้ว กล่องที่สี่ครับไป ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้โห ยังนะครับ ยังไม่มา ลุ้นกันต่อ ไม่ใช่แต่คุณผู้ชมนะครับ ผมก็ลุ้น อ่า ชิ้นที่แปดมาแล้วนะครับ ชิ้นที่แปดมาแล้ว ตึ้ง โอ้โห ตึ้งแล้วนะ กล่องที่แปด ปึ้ง โอ้โห กล่องที่แปดยังครับ ยังไม่มีอะไร กล่องที่เก้ากันดีกว่า อุ้ย กล่องที่เก้ามากล่องที่เก้าชิ้นที่เก้านะครับ มีดวงอยู่นะ โอเค ยังครับ ชิ้นที่สิบยัง ไป กล่องที่สิบเอ็ดละ ไปเรื่อยๆกันนะครับ อันนี้เปิดเร็วนิดนึงนะครับ โอ้โห ลุ้นอยู่เมื่อกี้เห็น A บวกนึกว่าใช่ ยังนะครับ ยัง แต่ว่าก็ถือได้ว่าก็ใกล้แล้วนะ ใกล้เข้าไปอีกนิดแล้วฮะ ที่ชิดเข้าไปอีกหน่อยไม่ใช่ <laughs> โอเค เออ ขอชิ้นที่สิบหน่อยได้ไหม จะได้สบายใจ ลัคกี้สูงสุด ไม่เป็นไรครับ เปิด S ได้เลยนะครับ ปื๊ดปือ โอเค จริงๆอยากได้จี้แถมเหมือนกันนะ ไอ้พวก อุ๊ย นี่ไงของแถม เย่ อะไรอะ อ่า ไม่ขึ้นชื่ออีก น่าจะเป็นเกาะลอยฟ้าโล่นะครับ ไม่เกาะลอยฟ้า เกาะลอยฟ้าโล่ก็เกาะลอยฟ้าไดเมน ช่วงนี้เกาะลอยฟ้าก็จะใช้ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าการลงลีกกับลงทัวร์เนี่ย เป็นแผนที่ใหม่เนาะ แผนที่ใหม่เนี่ยเราไม่สามารถวาร์ปไดเมนได้บ่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอีกฝ่ายมีสกายแลนด์แล้วเนี่ย เดี๋ยวจะยุ่งนะครับ จะโดนพาไปที่สกายแลนด์เขา ก็ต้องพึ่งไบเกอร์ไปก่อน ช่วงนี้ใครไม่มีไบเกอร์ก็ลำบากหน่อย ใครที่รอเลยหลังก็ถ้ามาแล้วก็เตรียมเพชรไว้ด้วยนะ เพราะว่าคงจะได้ใช้ไบเกอร์ไปก่อนช่วงนี้นะครับ โอ้โห หายาวเลย เหลืออีกแค่เท่าไหร่เนี่ย อีกประมาณสามสิบกว่ากล่อง โอ้โห สามสิบกว่ากล่องกับอีกหกชิ้น มาอีกห้าชิ้น เหมือนจะเริ่มมีความเสี่ยงอีกแล้วนะฮะ จากของเดิม เหมือนจะปิดง่าย เอาก็ไม่ง่ายนะครับ อันนี้เกาะลอยฟ้าอะไรอะ กดไม่ได้แก น่าจะเป็นเกาะลอยฟ้าหลุมดำครับ ถ้าจำภาพไม่ผิดนะฮะ ปื๊ด โอ้โห เหนื่อยเลย เหนื่อยเลย ปิ๊บปิ้ว ปิ๊บปิ้วก็ไม่มา อ่า ชิ้นที่สิบมาแล้วครับ เมื่อกี้นะ เมื่อกี้นะ ไม่รู้กดเร็วไปหรือเปล่า เห็นทันหรือเปล่า สิบ สิบเอ็ด มาพร้อมกัน เยี่ยมครับ อีกสามชิ้น ค่อนข้างที่จะสบายใจแล้ว อีกสามชิ้นนี้ ก็น่าจะไม่เกิน ห้าพัน เนาะ โอเค เดี๋ยวค่อยสรุปกันนะครับว่าเสียไปทั้งหมดเท่าไหร่ เหลืออีกประมาณ ยี่สิบ นิดๆกล่อง กับอีกสามชิ้นสำหรับ A บวก ในอีเวนต์นะครับ นี่ขนาดกดเร็วๆนะ ยังจะแหกอีก <laughs> เออ เยี่ยมไปเลยครับ อ่า ชิ้นที่สิบสองนะครับ สิบสอง ขาดอีกสองชิ้น ผมว่าเราทรงดีอยู่นะครับ ก็พอดีเลย ถึงลิมิตของคลิปพอดี <laughs> น่าสงสาร เดี๋ยวปีหน้านี่แหละ เออ ปีหน้าเนี่ย ถอยโทรศัพท์ใหม่มาซะดีไหมเนี่ย เครื่องนี้มันน่าจะไม่ไหวนะครับ น้องอยู่มาเท่าอายุงานที่ผมทำงานหลังจากเรียนจบอ่ะ ก็น่าจะประมาณ เจ็ด ปี ผมไม่ได้เปลี่ยนโทรศัพท์เลยครับ เจ็ด ปี iPhone iPhone เครื่องนี้อยู่กับเรามาตั้งแต่สมัย ตีนเท่าฝาหอยนะครับ ตอนนี้ก็โตแล้ว เฮ้ย อีกสองชิ้นไม่มาหรอ ไม่ได้นะ คลิปนี้จะจบไม่ได้นะ ถ้าหนูไม่มาอย่างเงี้ย อ่า เริ่มมีปัญหาแล้ว เหลือไม่ถึงสิบกล่องแล้วนะครับ กับอาการก็ทรงๆอยู่ A นะครับ ไม่ใช่ A บวก โอ A อีกแล้ว นับถอยหลังเข้าไปทุกทีแล้ว อ่า ขออีกชิ้นหนึ่งได้ไหม อย่างน้อยมันยังแบบมีกำลังใจ ขาดสองชิ้นแล้วมันโหงวงไงไม่รู้อะ ยังเลยจ้า โอ้โห เอาแล้วไง กดอ่าชิ้นที่สิบสามครับ กดที่มือร้อนที่หัวอีกแล้ว แอร์ไม่เย็นนะครับ เหงื่อก็เริ่มออก โอ้โห หมดแล้วครับ ฉันมาได้เพียงแค่เท่านี้ เดี๋ยวขอดูก่อนเท่านี้นี่เท่าไหน เท่านี้เนี่ยสิบสามชิ้น โอ้จะบ้า เพื่อน ฮัลโหล โอ้โห สิบสามชิ้นนะครับ กระตุกทนหน่อยนะทุกคน จะปิดในคลิปนี้ ผมว่าอีกแพ็คหนึ่งน่าจะอยู่นะ อีกแพ็คหนึ่งน่าจะอยู่หรือเปล่า น่าจะอยู่ อ่ะ ไปครับ คิดว่าน่าจะพอแหละ เพราะว่าเพชรก็เหลือแค่พันเดียวแล้วด้วยนะครับ สงสารกันเถอะนะจ๊ะ นะพี่นะ อีกแค่ชิ้นเดียวนะครับ อ้าว ขึ้นสวรรค์ไปแล้วครับ ตอนนี้ <laughs> เครื่องค้างแล้วขึ้นสวรรค์ไปแล้ว แพ็ค ปึ๊บ ค่อยๆกดแล้วกันนะครับ อือหือลุ้นใจจะขาด ใจจะขาดแล้วเอ้ย โอ้โห เครียดเลย อย่างนี้นี่เครียดเลย ปิดเลย ปิดเลยก็ไม่ได้ ปิดเลยได้ไหม มันเริ่มตุกแล้วอะ ตุกๆอะ นับถอยหลังครับ แปดกล่อง เจ็ดกล่องสุดท้าย ปึ๊บ หกกล่องสุดท้าย ไม่ยังไม่มาครับ หกกล่อง ห้ากล่องสุดท้ายครับ ก็ยังไม่มา สี่กล่องสุดท้าย ก็ยังไม่มา บ้าบอ สามกล่องแล้ว มาแล้วครับ โอ้โห ชิ้นที่สิบสี่นะครับ ก็สุดท้ายเกมก็ให้จนได้นะ ก็ทั้งหมดใช้ทั้งหมด สิบสี่ แพ็คนะครับ แพ็คละพันนะครับ แพ็คละพัน อาทิตย์ต่างมาแพ็คละพันก็หมื่นสี่ หมื่นสี่ แล้วก็มีทอนประมาณสักห้าร้อยบวกสองร้อย ทอนเจ็ดร้อย หมื่นสามพันสามร้อยเพชรนะครับ กับชิ้นนี้ได้เป็น S บวกนะครับ ไม่ได้เป็นเวอร์ชัน dark ก็น่าจะเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ใน stream นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมมาแต่ต้นจนจบ ฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ใครยังไม่ปิดก็ขอให้โชคดีนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย